แล้วครสตัวจริงมาดูเราด้วยเนี่ย
널 보고 있으면 음악이 baby 너를 위한 멜로디 멜로디 yeah. 네가 뮤즈니까
ใช่คือวึบแรก PK เลยอ่ะมันจะไม่ค่อยดีครับ เพราะคนกำลังจะดันเข้าอ่ะแล้วมันกลายเป็นไม่ดันไปเลยดิ
널 보고 있으면 음악이 baby 너를 위한 멜로디 멜로디 yeah. 네가 뮤즈니까 잘 들어봐.
ว่าการ PK อ่ะ ถ้าคู่ PK อ่ะแบบ ลูกพี่มาแล้ว ไอเกดอยู่ไหมไอมันแก้วมานี่หน่อยสิ ไหมครับ สุดยอดอ่ะ เหมือนผมแบบดูสารคดีอะไรยาวๆเรื่องหนึ่งอ่ะ อันนี้ความรู้สึกผมนะแล้วผมก็เพลิดเพลินกับสิ่งนั้นเว้ย ทั้งที่แบบว่าไม่รู้ว่ามันจริงไม่จริงหรือว่า มันเป็นอะไรก็ช่างแต่ผมดูพี่เขาแล้วผมโคตรบันเทิง แล้วพอเอาไปให้คนอื่นดูอ่ะคนอื่นหาว่าผมบ้า อันนี้พูดจริงนะ ผมก็ทำอะไรได้อ่ะผมก็ดูคนเดียวอ่ะ จริงผมก็นั่งดูคนเดียวของผมไปตอนกลางคืนอ่ะตอนผมจะหลับอ่ะ ไม่งั้นผมก็ฟังอันนี้ครับผมฟังธรรมะครับ ธรรมะที่เขาแบบว่าเอ้ยเอาหลักธรรมมาสอนอย่างเงี้ยเอ้ยมนุษย์มีกี่ประเภทนะปฏิสมุหบาทนั่นนู่นนี่ผมจะชอบฟังอย่างเงี้ยก่อนนอนโอ้แต่พอมาเจอลูกพี่เขาเข้าไปครับ แม่อย่างเจ้า ล่าสุดผมไปเจอเขาครับ ใส่ชุดแบทแมน ผมก็มีชุดหนึ่งอยากให้ลูกพี่ดูนะฮะ ให้ลูกพี่รอแป๊บหนึ่งได้ไหม เดี๋ยวผมแปลงร่างให้ลูกพี่ดูเพิ่งไปไหนนะขอแป๊บหนึ่งขอครึ่งนาทีเดี๋ยวมา
อย่างนี้ต้องรอหน่อย ต้องรอหน่อย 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 ต้องรอ หน่อย รอหน่อย สงสัยต้องรอหน่อย รอหน่อยสงสัยต้องรอหน่อย รอหน่อย สงสัยต้องรอหน่อย สงสัยต้องรอหน่อย
นี่ ผมมาแล้วครับ โอ้จริงๆชุดผมเยอะมากเลยนะ มันเป็นชุดที่แบบว่าบางทีผมจะไปแบบผมเคยมีโอกาสไปขึ้นคอนเสิร์ตวงพาราดอกครับ แล้วก็แบบแต่งชุดอะไรประมาณเนี้ยขึ้นไปเยวเยวเยวครับสนุกมากครับ จากนั้นมาก็เริ่มแบบประดิษฐ์ประดอยเอาชุดอะไรต่างๆอันนี้ทำเองนะครับทำมือนะฮะ อันนี้ใช้กล่องกระดาษครับ adapt apply เอานะฮะ เห็นไหมผมจำคำไปใช้นะไม่ได้แบบว่า ไม่ได้เอาไม่ได้แบบเอามาแบบมั่วๆจำครสได้นี่ช่องไลฟ์ของเขาเหรอเนี่ย ตายแล้วผมต้องติดตามด่วนเลยเนี่ย เวลาผมไม่มีอะไรเล่นก็จะมาเอามุกนะครับ ในช่องนี้นะครับติดใจแล้วครับติดตามแล้วนะ ฮะ
Like this, so sing with me. 한 번 더, ayo. Can you feel my heartbeat?
แต่ต้องบอกก่อนว่าเราไม่มีเจตนาจะล้อเลียนศาสนาใดๆนะครับบอกกันล่วงหน้านะครับมันเป็นการแสดงเป็นมุกคำพูดทุกอย่างผมบางคำก็โม้ขึ้นมาผมแต่งขึ้นนะครับ บอกกันก่อนนะครับล่วงหน้านะครับ คุณคือแรงบันดาลใจของครส ท่านรู้หรือไม่ ลูกศิษย์ของข้าสี่ตน ตนแรกนั้น เป็นศิษย์พี่ใหญ่ชื่อเจ้า ฉีเทียนต้าเซิน หรือจะเรียกเฮ่งเจียก็ได้หรือจะเรียก ต่างๆนานา มันไม่ยอมฟังอาจารย์มันกระโดดทีหนึ่งมันถึงชมพูทวีปแล้ว ตัวนี้ดื้อมากแต่พลังงานมันสูงตัวที่สองเนี่ยมันเป็นหมู ไอ้นี่ก็ลุ่มหลง กินจุ พละกำลังเยอะเหมือนกัน ตัวที่สามเนี่ยขี้สงสัย จะทำอะไรถามแล้วถามอีก ก็เลยไม่บรรลุอรหันต์ตามพระอาจารย์สักทีหนึ่ง แต่ศิษย์คนสุดท้องเนี่ยบอกเลยตัวจริงเนี่ยเป็นมังกร แต่แปลงร่างเป็นม้าให้อาตมานั่ง บรรลุอรหันต์ตามอาตมาเพราะว่า ไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียว จงฟังไว้เป็นวิทยาทานครับ นะครับ ระหว่างลูกศิษย์ของพระถังนะครับสี่ตน มีตนไหนบ้างที่สำเร็จอรหันต์ก่อนผมตอบเลยม้าพระถังครับ กระตุกจิตกระชากใจไป เอาไปใช้ครับเอาไปเล่านะครับเผื่อเป็นประโยชน์นะครับ เรื่องนี้นะครับอยู่ใน สถาบันวิจัยแคลมารวยนะ อันนี้ผมชื่อแคลนะครับเรียกแคลสั้นๆก็ได้นะครับชื่อเต็มคือแคลมารวยนะครับมีสถาบันวิจัยของตัวเอง